สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าเอ่อข้อมูลสมัยนี้มันเยอะมากๆเลย จนบางทีเราก็เอ๊ะแยกไม่ค่อยออกว่าอะไรจริงอะไรน่าเชื่อถือ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องการอ่านอย่างมีวิจารณญาณเนี่ยแหละครับ เราก็มีข้อมูลน่าสนใจนะ จากหลายแหล่งเลยทั้งเอ่อเอกสารวิชาการของมหาวิทยาลัยวอเตอร์ลู มีเอกสารประกอบการเรียนภาษาไทยด้วย แล้วก็มีเนื้อหาสรุปจาก YouTube เกี่ยวกับการอ่านประเภทต่างๆ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะหาคำตอบว่า เอ๊ะ เราจะอ่านยังไงให้มันเข้าใจลึกซึ้งจริง ๆ แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุด แล้วทำไมทักษะนี้มันถึงเอ่อสำคัญนักในโลกยุคนี้ครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ คือการอ่านแบบนี้นะคะ มันมันไม่ใช่แค่การรับรู้ตัวอักษรไปเฉยๆ แต่มันเป็นกระบวนการที่เราต้องเข้าไปเอ่อมีส่วนร่วมทำความเข้าใจ และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือการประเมินคุณค่าแล้วก็ความน่าเชื่อถือของสิ่งที่เรากำลังอ่านอยู่จริง ๆ ค่ะ
อืมน่าสนใจมากครับ แล้วไอ้คำว่าอ่านอย่างมีวิจารณญาณเนี่ยครับเอ่อแก่นแท้จริง ๆ ของมันคืออะไรครับ มันต่างจากการอ่านหนังสือทั่วไปที่เราคุ้นๆกันยังไงบ้างครับ เหมือนมันไม่ใช่แค่การอ่านผ่านๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันเป็นขั้วตรงข้ามเลยกับการอ่านแบบเอ่อ passive reading หรืออ่านแบบรอรับข้อมูลอย่างเดียว อันนี้คือ active reading ค่ะ คือเราต้องเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่เลย หัวใจสำคัญก็คือเราไม่หยุดแค่ความเข้าใจแบบผิวเผินนะคะ แต่เราต้องเอ่อดำดิ่งลงไปวิเคราะห์ เหมือนกับว่าเรากำลังคุยกับคนเขียนเลยค่ะ ตั้งคำถามกับข้อโต้แย้งเขา
อ๋อ ครับครับ
หลักฐานที่เขายกมาสนับสนุน หรือแม้แต่ตรรกะที่ใช้เนี่ยมันโอเคไหม ในเอกสารจาก U Waterloo เขาก็ชี้ว่าเราต้องเข้าใจให้ได้ว่าเนื้อหานั้นมันทำงานยังไง
ทำงานยังไง
ใช่ค่ะ มันสร้างพลังโน้มน้าวใจเราแบบไหน ไม่ใช่แค่ว่ามันบอกอะไรเราเฉยๆ ส่วนเอกสารภาษาไทยนะคะ ก็จะเน้นย้ำเรื่องการใช้ความคิดที่เป็นเหตุเป็นผล เป็นขั้นเป็นตอนเลยทั้งวิเคราะห์ตีความแล้วก็ประเมินค่าอย่างรอบด้านค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วนี่ต้องใช้พลังความคิดเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แสดงว่ามันต้องมีประโยชน์ที่เอ่อคุ้มค่ากับความพยายามแน่ ๆ เลย อะไรคือผลลัพธ์ที่แบบชัดเจนที่สุดครับของการอ่านแบบนี้
ค่ะ ประโยชน์สำคัญนี่มีหลายด้านเลยนะคะ อย่างแรกสุดเลยก็คือความเข้าใจที่มันลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ เราจะซึมซับเนื้อหาได้ดีกว่าเดิมมากๆค่ะ
อือฮึ
เห็นภาพรวมเห็นบริบท ไม่ใช่แค่ข้อมูลดิบๆ ลอยๆ มา ซึ่งพอเราเข้าใจลึกขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถตัดสินใจเกี่ยวกับข้อมูลนั้นๆ ได้อย่างมีหลักการมากขึ้นด้วย
ครับ
นอกจากนั้นนะคะ ข้อมูลจาก U Waterloo ยังบอกด้วยว่า มันช่วยเรื่องสมาธิในการอ่านได้ด้วยนะคะ
อ๋อ จริงด้วย
แล้วก็ในยุคที่ข้อมูลมันท่วมท้นขนาดนี้ อย่างที่เอกสารภาษาไทยเขาชี้ไว้นะคะ ทักษะเนี้ยมันจำเป็นมาก ๆ เลยในการช่วยเราคัดกรอง
ใช่เลยครับ
แยกแยะข้อมูลที่น่าเชื่อถือออกจากข้อมูลที่อาจจะไม่ค่อยมีคุณภาพ หรือข้อมูลขยะไปเลยก็ได้ ซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงต่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพของเราเลยค่ะ
เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่ามันสำคัญจริง ๆ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเอ่อพัฒนาทักษะนี้ให้มันแข็งแกร่งขึ้น ควรจะเริ่มจากตรงไหนดีครับ มีแนวทางปฏิบัติที่พอจะเอ่อจับต้องได้ไหมครับ
มีค่ะ มีหลักการดีๆ ที่น่าลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ เริ่มง่ายๆเลยคือ หนึ่ง. รู้เป้าหมายในการอ่านของเราก่อน
ครับ เป้าหมาย
ค่ะ ต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนว่า เอ๊ะ อ่านไปทำไม อย่างที่ใบความรู้ภาษาไทยแนะนำไว้นะคะ อ่านเอาสนุก อ่านเอาเรื่อง หรืออ่านเพื่อการศึกษา เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องใช้กลยุทธ์ ใช้ทักษะต่างกัน
อือหือ
สอง คือต้องระวังเรื่องอคติค่ะ อันนี้สำคัญมาก
อคติ
ใช่ครับ คือการรู้เท่าทันความลำเอียงของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความชอบส่วนตัว ความไม่ชอบส่วนตัว เพราะอารมณ์พวกนี้มันบดบังการมองเห็นข้อเท็จจริงได้ง่าย ๆ เลย
ครับผม
สาม คือการลงมืออ่านแบบนักสำรวจ หรือ active engagement ที่ว่านี่แหละค่ะ อันนี้คือหัวใจเลย ข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งก็ชี้ไปทางเดียวกันนะคะ คือต้องเปลี่ยนจากการเป็นแค่ผู้รับสาร มาเป็นผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์กับสารนั้น ๆ ค่ะ
ครับ แล้วทำยังไงครับปฏิสัมพันธ์เนี่ย
อ่า แนวทางที่น่าสนใจจาก U Waterloo นะคะ เขาแนะนำว่าเริ่มจากการอ่านผ่านๆ หรือ skimming ก่อน เพื่อจับโครงสร้างจับประเด็นหลักๆ ก่อน
ครับ
จากนั้นค่อยลงลึกด้วยการจดบันทึกย่อ หรือ annotating ไปด้วยขณะอ่าน ตั้งคำถาม ไฮไลท์จุดสำคัญสำคัญ
อ๋อจดโน้ตไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วลองสรุปหรือ summarizing ด้วยภาษาของเราเองดู ก่อนจะปิดท้ายด้วยการวิเคราะห์ หรือ analyzing ข้อโต้แย้งหลักฐานอย่างละเอียดอีกที
ครับครับ
ขณะที่เอกสารภาษาไทยก็จะเสริมเข้ามาว่าเราต้องอ่านอย่างไตร่ตรอง คอยติดตามความคิดของผู้เขียนไปทีละขั้นเลยค่ะ แล้วก็พยายามแยกแยะให้ได้ว่า เอ๊ะ อันนี้คือความคิดผู้เขียนนะ หรืออันนี้คือความคิดเห็นของเราเองที่ใส่เข้าไป
อืม ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ แล้วก็พินิจพิเคราะห์ หาความหมาย หาเหตุผลที่มันอาจจะซ่อนอยู่ ส่วน สี่ นะคะ คือการแยกแยะและตีความให้เป็น อันนี้เนื้อหาสรุปจาก YouTube ก็ช่วยเห็นภาพได้ดีค่ะ ว่าเราต้องสามารถจับใจความสำคัญได้
ครับ
แยกประเด็นหลักประเด็นรองออกจากการวิเคราะห์องค์ประกอบต่างๆ ของงานเขียน เช่น รูปแบบภาษากลวิธีการนำเสนอ และที่สำคัญมากๆ คือ อ่านสิ่งที่อยู่ระหว่างบรรทัดนะคะ
ระหว่างบรรทัด
ใช่ค่ะ เช่น น้ำเสียงของผู้เขียน ความหมายแฝงหรือสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เขาอาจจะใช้ค่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยครับ สรุปได้ว่าการอ่านอย่างมีวิจารณญาณนี่คือ การเอ่อเปลี่ยนบทบาทเลยจากการเป็นแค่ผู้รับเฉยๆ มาเป็นผู้ร่วมสร้างความหมายอย่างแข็งขันจริง ๆ เป็นกระบวนการคิดวิเคราะห์ที่เอ่อเข้มข้นมาก แต่ผลตอบแทนก็น่าจะคุ้มค่ามหาศาลเลยนะครับ ต่อความเข้าใจต่อการเรียนรู้ของเรา
ถูกต้องเลยค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยมุมมองที่น่าสนใจไว้นิดนึงนะคะว่า นอกจากการที่เราพยายามจะทำความเข้าใจผู้เขียนให้มากขึ้นแล้วเนี่ย การอ่านอย่างมีวิจารณญาณที่แท้จริง มันยังเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้เหมือนกับสนทนา หรือแม้แต่ท้าทายสมมติฐานหรือความเชื่อเดิมๆของตัวเราเองด้วยนะคะ
อ๋อ ท้าทายตัวเอง
เราอ่านอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราลองตั้งคำถามกับเนื้อหา และกับความคิดของตัวเองอย่างจริงจังมากขึ้น มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อเรื่องนั้นๆ และอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดของเราไปอย่างคาดไม่ถึงได้ยังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกครับ
ยินดีค่ะ